วันหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้ผมตาวิทย์คนรักป่ากับยายยวง ก็ทำงานเสร็จเมื่อวานนี้ครับ มื้อนี้ก็เลยมาประพาสป่าอีก มาหาขุดมันนก ครับผม วันนี้มาพิกัด ตะกุดเชียปอก มากับน้ำท่วมครับ พี่น้องเอ้ยน้ำหลายครับ นี่ครับป่ามันมื้อนี้ มาแถวตะกุดเชียปอก มากันสองเถ่าครับวันนี้ ลูกน้องว่ามีมา ยายยวงคนรักป่าเนาะครับเนาะ
มาคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน อยู่ไม่ถูก
ครับมันนี่น้ำโอ้พี่น้อง น้ำท่วมครับ ป่ามัน น้ำหลาย มาแถวนี่น้ำโอ้อุดมสมบูรณ์น้ำไหลลัวไหลลวง ไหลเตอะไหลเตือนเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ลำน้ำจักราช <coughs> น้ำมากับไหล บึมบึมอยู่ น้องเอ้ย นี่นะครับ น่ากลัวบ่พี่น้องว่าน้ำไหลๆ พอจะหาผักดอกขาวก็บ่ได้ดอกน้ำไหลแห้งบัดนี้ น้องเอ้ยหัวมันนี่ยวง นี่ครับมันนก นี่เครือมันนกครับนี่ วันนี้
มันแต่เช้าอยู่
บ่มีไปชิงยายยวงดอก อยู่คนเดียว ดูเด้อพี่น้องเนี่ยหัวมันนกครับ ตัวหัวใหญ่ๆครับเอ้ย ยายยวงลมหมานมื้อนี้ เราอยู่คนเดียวเล่า บ่มีไผมากวน นี่นะครับนก พี่ตัวมันอยู่พี่
มีดมาค้าง
เดี๋ยวมีมาตั้งให้ ไม่ใช่มากัดลิ้นนี่ ฮะ ใช่หน่วยกัดลิ้นไหม
กัดลิ้นไอ้เป็นกัน
หน่วยอะไรล่ะ
จักแล้ว มีคนขึ้นก็เสีย
โอ้ น้องครับ ได้หลายแล้วครับมัน เอ้ย เป็นถุงแล้วครับ วันนี้ยายยวงลมมันครับ เอาคนเดียวแขนๆ
เอาถุงปุ๋ยมาใส่ ปิดฝา ร้อนมัน
ขาดเปิ้นเลิน
อย่ามันดอก มันแดงก็ไม่ได้
ครับพี่น้อง ยายยวงสับมันอีกแล้วครับ ตัวหัวใหญ่ๆ นะครับ เออ ผมมีผู้ญาติเล่ามื้อนี้ เป็นมามแล้วล่ะ <laughs> เออ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้สมมาพาควรแล้วครับ ได้เวลาสมมาพาควร ตาวิตร์คนรักป่า กับยายยวง มื้อนี้ก็ได้หลายแล้วครับนี่ นี่คือถุงมันนะครับ นี่ตาวิตร์คนรักป่ากับยายยวงก็ค่ำแล้วนะครับ วันนี้ตาวิตร์ก็ขอปิดคลิป ขอฝากไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไล่เบิ่งใหม่นะครับ มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ